ไง อันนี้เป็นส่องของตัวเล็ก
มันจะมาขึ้นรถเราไหมเฮ้ยแล้วมันทำอะไรอยู่อ่ะ
มันคาบเลยบางอย่าง
มันกินอะไรบางอย่างอยู่นะ
ที่เราเดินมาเราสามารถเดินไกลมากได้
โอเค
ดูไกลแค่ไหน
ภาพชายหาด
ไกลแค่ไหนก็ไม่สิ้นสุดเท
ศาลเจ้าพ่อแสนนะในตำนานนะครับที่ชายหาดนะตำนาน บางแสนนะครับ เขาสามมุขนะ ตอนนี้เราอยู่หาดบางแสนนะถ้าท่านมองตรงไปนะครับตรงนั้นนะก็จะเป็นเกาะลอยศรีราชานะแล้วก็ตรงยาวไปเรื่อยๆจะเป็นพัทยานะครับ อ่า นี่นะครับครับเดี๋ยวเราจะขับนั่นนะตรงขึ้นไปนะก็จะเป็น เป็นเขาสามมุขนะครับก็จะมีลิงอยู่นะเดี๋ยวเราจะพาดูลิงนะครับ เดี๋ยวตรงนี้นะมันจะมีลิงนะอยู่นะครับอ่านี่นะถ้าเราขับรถขึ้นมาตรงนี้นะ ดูนะ นี่นะตอนกลับบ้านนะเราจะมีลิงอยู่หรือเปล่านะนี่นะตรงนี้นะครับ เฮ้ยลิงมันหายไปไหนหมดวะ ตอนนี้เราไม่เห็นลิงนะ ปกติมันจะมีลิงนะจะมีร้านค้านะครับคนขาย
มีแต่ขายกล้วยไม่มีขายอะไรเลย
อืมเฮ้ยมีลิงอยู่บนหลังคาเห็นไหม นี่นะน้องๆเฮ้ยลิง
ขับรถคันหน่อย
มันยังมีลิงอยู่อ่ะ ก็ยังมีนักท่องเที่ยวมาเฮ้ยเปิดประตูมาให้ลิงเลยเหรอ ไปดูดิดู monkey นี่ monkey
โอ้เต็มเลยเต็มเลย
เฮ้ย monkey monkey ช่วงโควิด
ดูมังกี้ช่วงโควิด
เฮ้ย monkey เฮ้ย monkey hello
เหลือตัวเล็ก
hello monkey
ไม่มีมังกี้ตัวเล็กด้วย เฮ้ย
ลิงไปแล้วราชาวานอน ขากลับครับเราก็จะ
กู เฮ้ย
ถ้าเราขึ้นไปนะจะเป็นภูเขานะเราจะ
พ่อ โอ้ย เฮ้ย พ่อ
อยู่ตรงร้านวังมุกนะไม่ได้ขึ้นไป
พ่อ เมื่อกี้ยังกดตรงนี้
โอเคโอเค
ไง อันนี้เป็นส่องของตัวเล็ก
มันจะมาขึ้นรถเราไหมเฮ้ยแล้วมันทำอะไรอยู่อ่ะ
มันคาบเลยบางอย่าง
มันกินอะไรบางอย่างอยู่นะ นี่น้องลิงเขาก็จะแบบขึ้นรถมาเลยนะครับเนี่ยเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นเราต้องหลบให้นะครับ
เฮ้ย
ปึ๊บโอ้โห มันต้องขับรถหลบลิงนะ
ไม่งั้น
ตรงนี้
ลิงตายแน่
มีพ่อค้าขายเอากล้วยให้ลิงนะครับ ยังมีอยู่นะ
แล้วถ้าลิงมันมาอยู่ตรงนี้แล้วก็เจอกล้วยมากมายมันก็จะ
อื ม
ตาลายแล้วก็กินกินกิน
ก็เป็น
มันตาย
เศรษฐกิจ